น้องแอลลี่อดทนสู้จนได้ดี เป็นสาวน้อยที่ใครจะคิดว่าความดังความปังจะทะลุระดับโลกขนาดนี้สำหรับน้องแอลลี่อชิรยา ลูกสาวคนเดียวของพ่ออ่ำอมรินทร์และแม่จอยอัชรา ชื่อเสียงของคุณพ่อเป็นที่รู้จักกันอย่างดีมาตั้งแต่ยาวนาน แต่พ่อกับแม่ได้แยกทางกันมาหลายปีแล้วทั้งคู่ก็ยังทำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีของลูกอยู่เสมอ ปัจจุบันนี้ตัวของน้องแอลลี่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานอย่างมาก ถึงแม้จะทำงานอย่างหนักหน่วง แต่ก็ไม่ได้ทิ้งเรื่องของการศึกษา เพราะน้องกำลังเรียนต่ออยู่ที่ต่างประเทศ ถ้าหากพูดถึงในเรื่องของการทำงาน เรียกได้ว่ามีพรีเซนเตอร์เข้ามาเยอะมาก สร้างรายได้ต่อปีมหาศาล แบรนด์ดังมากมายต่างต้องการตัว เพราะน้องเป็นเด็กที่เก่งและมีพรสวรรค์ สามารถหาเงิน100 ล้านได้ตั้งแต่อายุ 15 ปี น้องสามารถเลี้ยงดูพ่อแม่ได้อย่างสุขสบาย ความกตัญญูจึงทำให้เจริญ ทางทีมงานจึงได้รวบรวมภาพความสวยของน้องแอลลี่ มาให้ทุกคนได้ชมกันด้วยค่ะ เห็นแล้วไม่แปลกใจเลยที่ผู้คนต่างพากันติดตาม เอาเป็นว่าจะสวยปังแค่ไหนเราตามไปชมกันเลยดีกว่า พ่อลูก เกินต้าน สวยมากจริงๆ แบรนด์ดังต้องการตัว ทำงานตลอด น่ารักสดใส ปังไม่ไหว สวยมากลูก